สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนทำบัวลอยดังโงะน้ำขิง เมนูทำง่ายเพื่อสุขภาพ วิธีทำให้ขิงเผ็ดร้อน น้ำขิงสดร้อนๆอร่อยมากเลยค่ะ และทำแป้งบัวลอยดังโงะง่ายๆจากเต้าหู้ สูตรนี้เจ๊ปานคิดค้นเองเลยนะคะ รับรองความอร่อยทำง่ายได้ประโยชน์ ต่อยอดทำขายได้ด้วยนะคะ ขั้นตอนแสนง่ายเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานจะใช้ขิงแก่แบบนี้นะคะนำไปปอกเปลือกทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนำมาหั่นเป็นเฉียงๆหรือเป็นแว่นๆแบบนี้ค่ะ ความเผ็ดร้อนแล้วแต่ขิงที่ใช้เลยนะคะ ว่าจะมากน้อยแค่ไหน เสร็จแล้วเอามาตำแบบนี้นะคะ การตำจะทำให้น้ำขิงจะยิ่งเผ็ดขึ้นค่ะ นำขิงที่ตำแล้วใส่ผ้าขาวบาง มัดให้แน่นแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเจ๊ปานจะตั้งน้ำ1หม้อ น้ำเดือดแล้ว ใส่ถุงผ้าที่ใส่ขิงลงไปเลยค่ะ ใช้เวลาต้มประมาณ 5 นาทีนะคะ ขิงเผ็ดร้อนที่อยู่ในน้ำแล้ว เจ๊ปานจะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปแบบนี้ค่ะ เปิดไฟอ่อน ต้มน้ำขิงไปเรื่อยๆจนกว่าความร้อนจะเผ็ดพอดีนะคะ เจ๊ปานจะมาเตรียมในส่วนของแป้งค่ะ เราจะใช้แป้งข้าวเหนียวใส่ลงไปในโถแบบนี้นะคะ แล้วก็เต้าหู้หลอดที่เป็นเต้าหู้ขาวแบบนี้นะคะ ใส่ทั้งหลอดลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วใช้ไม้พายคลุกเคล้าให้เต้าหู้และแป้งเข้าเนื้อจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ หน้าตาแบบนี้แล้วค่ะเพื่อนๆ เราจะใช้แป้งน้อยหน่อยนะคะ เพื่อได้ความอร่อยของเต้าหู้ ใส่น้ำตาลเพิ่มรสชาติ ถ้าไม่ชอบหวานไม่ต้องใส่เลยนะคะ คลุกเคล้าน้ำตาลและแป้งให้เป็นเนื้อเดียวกัน เสร็จแล้วเราจะใช้มือปั้นง่ายๆแบบนี้ค่ะ ขนาดของบัวลอยเป็นลูกก้อนกลมแบบนี้นะคะ จะปั้นเป็นลูกใหญ่หรือลูกเล็กตามชอบเลยนะคะ ปั้นไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะหมดค่ะ ตั้งน้ำเปล่าให้ร้อนสำหรับต้มแป้งนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนๆแบบนี้ค่ะ ใส่แป้งบัวลอยลงไปต้ม เมื่อแป้งสุกแล้ว เขาก็จะลอยขึ้นมาเหนือน้ำแบบนี้ค่ะ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ใช้กระชอนช้อนบัวลอยนำมาแช่น้ำเปล่านะคะ น้ำสะอาดแบบนี้เลยค่ะ เพื่อให้บัวลอยไม่ติดกันเป็นก้อนนะคะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆ บัวลอยดังโงะน้ำขิง สูตรทำง่ายจากเต้าหู้หลอด จัดใส่จาน ราดน้ำขิงร้อนๆ ใส่งาคั่วเพิ่มความหอมอร่อยค่ะ ราดเพื่อความสวยงามด้วยนะคะ น่าทานมากค่ะเพื่อนๆ เมนูขนมของว่างทานเล่นทำง่าย สามารถนำไปต่อยอดทำขายได้เลยนะคะ ใช้วัตถุดิบในครัวไม่กี่อย่าง ไม่ยุ่งยากด้วยค่ะ
น่าทานมากเลยค่ะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมาก เพื่อนๆต้องไปลองทำเลยค่ะ อร่อยจริงๆ
เจ๊ปานขอตัวไปทานบัวลอยดังโงะน้ำขิงก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยค่ะ